หลังจากที่เราดูมาทั้งหมดแล้วนะคะว่าการพิมพ์สามมิติคืออะไร มีกระบวนการทำอย่างไรบ้าง มาสู่ในจุดนี้ก็คือ จุดที่ว่าแล้วเราสามารถที่จะเอาเครื่องพิมพ์สามเนี้ยสามมิติเนี่ยมีข้อดีอย่างไรบ้างที่จะไปช่วยให้เราเนี่ยออกแบบผลิตภัณฑ์ หรือ เอานำไปใช้งานในชีวิตประจำวันได้จริง ขอสรุปย่อๆเลยนะคะ มีทั้งหมดประมาณ หก ข้อค่ะ ข้อที่หนึ่งก็คือการพิมพ์ตัวต้นแบบได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นข้อที่สองคือเป็นการ clean processing ก็คือการ การที่ผลิตตัวต้นแบบออกมาเป็นเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ข้อที่สามก็คือ complex shape ก็คือสามารถพิมพ์ชิ้นงานที่มีความซับซ้อนได้ดี ข้อที่สี่คือ easy to use หมายถึงคือเราสามารถใช้งานง่าย แล้วสามารถใช้งานได้เลยทันทีได้เร็วรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ข้อที่ห้านะคะ reduce design complex หมายความว่าปกติแล้วถ้าเราใช้ชิ้นงาน ซี เอ็น ซี อย่างเงี้ยค่ะ เราจะต้องใช้ชิ้นงานที่ตัดจากชิ้นเล็กชิ้นใหญ่กลายเป็นชิ้นเล็ก ทีนี้ตรงนี้จะใช้เวลาค่อนข้างนาน เหตุผลมีเครื่องพิมพ์สามมิติมา เครื่องพิมพ์สามมิติเขาพิมพ์ได้ทันทีคือลดเวลาในการในการพิมพ์ได้เร็วมากยิ่งขึ้น แล้วก็พิมพ์ชิ้นงานที่ซับซ้อนได้ง่ายมากยิ่งขึ้น เพราะเขาพิมพ์จากเล็กไปใหญ่ เพราะงั้นตรงนี้ก็คือสามารถลดความลดเวลาในการพิมพ์หรือการออกแบบตัวต้นแบบได้ดีสุดท้ายเลยนะคะ ข้อที่หกก็คือชิปก็คือเทคโนโลยีนี้ก็คือในปัจจุบันนี้ราคานี้สามารถเราสามารถที่จะเอื้อมถึงค่อนข้างได้ง่าย เลยจะมีราคาเลยค่อนข้างถูกเลยไม่ต้องไม่ต้องใช้เวลาในการใช้งานที่ไม่ต้องไม่ต้องไปเสียเวลาในการทำงานที่ไปใส่ ซี เอ็น ซี มานาน ก็เลยทำให้เรามีค่าเราสามารถออกแบบได้รวดเร็วได้เวลาได้ได้ดีขึ้น แล้วก็ถูก ชิ้นงานที่มีความถูกมากยิ่งขึ้นนะคะ